เช้าวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสงธรรมแห่งพุทธศาสนา ได้ส่องลงกลางใจนักเรียนโรงเรียน ธนบุรีโคกสี หนองเต่าวิทยายน โดยการนำของผู้อำนวยการ นายนพรัตน์มหิพันธ์ พร้อมคณะครูและนักเรียน เราต่างมาร่วมกันทำบุญถวายเทียนพรรษา และฟังพระธรรมเทศนา ณ วัดสุวรรณวนาราม เสียงสวดมนต์ดังก้องด้วยศรัทธา คณะกรรมการนักเรียนได้นำพาน้องๆกล่าวอาราธนาศีลห้า และตั้งจิตเป็นกุศล ร่วมถวายเทียนพรรษาอย่างสง่างาม
การถวายเทียนพรรษา
การถวายเทียนพรรษาไม่เพียงเป็นการสืบทอดประเพณี แต่ยังปลูกฝังจิตใจให้รู้จักการให้ เคารพศีลธรรม และความสงบภายใน พระครูถาวรธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดสุวรรณวนาราม ได้เมตตาให้พร และอบรมธรรมให้ข้อคิด เพื่อให้เด็กๆเติบโตเป็นคนดี มีศีลธรรม เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคม
นักเรียนทุกคนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมา
แสงแห่งธรรม จารึกไว้ในใจของลูกๆธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน ด้วยความตั้งใจ สงบ และงดงามตามวิถีแห่งพุทธศาสนา